ต้องมาเล่นเกมอะไรแบบนี้ทำไมไม่ให้กูง่ายๆเลยวะ
เริ่มไปเลย ตักเลยนะคะ เงินอยู่ต่อหน้าเยอะแยะเลย
เฮ้ย
เขาบอกอ้าวคือเด็กไปไงแท้
เฮ้ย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 เดี๋ยวเราเฮ้ยไปเอาอะไรครับเนี่ย เอ๊ะอะไรเนี่ย เอ๊ะอะไรเนี่ย
ไอ้เรื่อง
อะไรวะอะไรเนี่ย
Happy Birthday อันยุคโควิด
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์ไม่ได้
เฮ้ยซื้อมาตอนไหนวะ
ไม่บอกก็จะจัดห้องไว้แล้วพรุ่งนี้เราค่อยเล่นเกมไง
เกมอะไร
ไม่บอกเดี๋ยวบอกพรุ่งนี้มานี่เขาจะพูดให้ฟัง
ว่า
มันเป็นช่วง Happy Birthday ยุคโควิดก็จัดเซอร์ไพรส์อะไรไม่ได้เพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดนะคะอยู่แต่ในห้องอันนี้ก็สั่งออนไลน์มาพัสดุมาส่งก็เลยว่าจะมาตกแต่งห้องให้มันเป็นรูปแบบ
เออ
Happy Birthday to you แล้วก็มีตัวอักษรเขียนว่าเกล้าด้วยนี่ <laughs> มีคนไปออกกำลังกายอยู่นอกห้องนะคะแต่เมื่อกี้แนนไม่ได้เปิดคลิปอะไรเลยเพราะว่ากลัวเกล้าได้ยิน
ก็เลยจะเซอร์ไพรส์แต่ไม่ได้เซอร์ไพรส์ใช่ไหมพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสองแต่วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดทำไมต้องทำวันนี้อะครับ
พรุ่งนี้เราจะไปทำบุญกันไงก็ต้องจัดแต่งห้องไว้กลับมาเขามีเกมสนุกสนุกมาให้เกล้าเล่นด้วยแหละเป็นเกมของขวัญวันเกิดเนี่ยแหละ
เกมยังวะเขามีความตั้งใจมากนะครับที่จะเซอร์ไพรส์แต่
แต่แฟนไม่ไปไหนแล้วครับแฟนไม่ไปออกกำลังกายแล้ว
ไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะว่าแฟนก็รู้ว่าสงสัยมันจะมีอะไรจะเซอร์ไพรส์นะครับ
เลยไม่ไปให้
<laughs> จริงๆก็ไม่รู้แหละครับมันก็ดึกแล้วจะไปออกทำไมกำลังกายที่อื่นมันก็ดึกแล้วก็เลยจะออกอยู่ห้องแต่ออกอยู่ห้องมันก็ร้อนเลยออกข้างนอกห้องเขาไปออกนานอยู่นะครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงได้อยู่นะเข้ามาก็เจออะไรแบบนี้ก็เฮ้ยเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ย
ตอแหล เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะดูมีลูกโป่งด้านบนสามสีแล้วก็มี Happy Birthday วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่วันเกิดของเก้าเนาะพรุ่งนี้นู่นแหละจะเป็นงานวันเกิดของเก้านะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าเมื่อวานน่ะแนนจัดห้องนะคะดูสิว่ามีลูกโป่งลูกโป่งมี Happy Birthday เกล้านะคะแต่ไม่มีคำว่าแต๊วแหน่วนะคะ Happy Birthday เกล้านะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมามอบของขวัญให้เกล้านะคะ
เฮ้ยมีของขวัญด้วยเหรอวะ
ใช่มีของขวัญด้วยแต่ก่อนที่เก้าจะได้ของขวัญเก้าต้องทำเองเข้าใจไหมวันนี้นะคะแนนก็จะมาพาเก้าเล่นเกมของขวัญกันนะคะนี่คือ
เฮ้ยโอ้โห
รางวัลที่เก้าจะได้
อันนี้เซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย
ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเลย ทั้งจากสถานที่ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เมื่อวานก็ออกกำลังกายหน้าห้องเข้ามาก็เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทวนกติกาของเราก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวแนนก็จะพูดกติกาให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก้าวก็ได้เข้าใจด้วยเพราะว่าก้าวยังไม่รู้ว่าแนนจะให้เล่นเกมอะไร นี่คือของขวัญที่แนนจะให้ก้าวนะคะ
อู้
มีเงินทั้งหมด สองพัน บาทนะคะ รวมทั้งใบ ยี่สิบ ใบ ห้าสิบ ใบร้อยแล้วก็แบงค์พันหนึ่งใบ
โอ้มีแต่กำไรแล้วเนี่ย
ก็คือก้าวรู้ไหมว่าเกมเนี้ยเขาจะเล่นแบบว่าจะให้ก้าวเนี่ยปิดตาใช่ไหม
ปิดตาด้วยเหรอ
ใช่ ปิดตาแบบหนาแน่นแล้วทีนี้เขาก็จะกระจายเงินใช่ไหมล่ะ
อ๋อเรามันจะได้ไหมล่ะใบพันเนี่ยถ้าปิดตา
ฮะไม่รู้ พอกระจายเสร็จปุ๊บใช่ไหมแนนก็จะให้ก้าวใช้ไอเนี่ยให้ใช้ทัพพีเนี่ยในการตักเงินเดี๋ยวแนนจะตักให้ดูก่อนว่ามันตักได้จริงไหมนะคะ
อ่าสมมุติสมมุติ
จะให้ทุกคนได้เห็นว่ามันตักได้จริงๆไม่ได้พูดเล่น ถ้าถ้าก้าวตักได้ก็คือตักได้ไง
อ่า อ่าสมมุติดิสมมุติ
หนึ่งสองสาม ปึ๊บนี่ก็ได้แล้วถ้าสมมติว่าก้าวตักได้ก็คือได้เออเดี๋ยวลืม ถ้าก้าวตักเสร็จแล้วใช่ไหมสมมติว่าตักเงินได้แบบนี้ก็หย่อนใส่เข้าไปในแบบนี้
อ่า
เปิดตาขึ้นมาได้ตังค์เท่าไหร่ก็แปลว่านั่นคือเงินรางวัลทั้งหมดที่ก้าวจะได้ในวันนี้นะคะ
อ๋อเราต้องตักเราต้องตักกี่ครั้งครับ
เราจะมีเวลากำหนดอยู่ที่ สี่สิบ วินาทีเท่านั้นนะคะตักไปเลย
อ๋อ
ตักไปเลย แต่ว่าห้ามใช้มือจับนะ ก็จะมีแบงค์พันแค่หนึ่งใบเท่านั้น ใบร้อยก็มี แต่ว่าใบยี่สิบอ่ะจะเยอะมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลย อันดับแรกเดี๋ยวให้ก้าวปิดตาก่อนดีกว่า
อ่า
อันนึง
อ่าปิดตาปิดตาอยากได้เงินแล้วเร็วๆอยากได้เงินแล้ว
หลับตานะคะ ปิดสองชั้นหนุนต้องห่วง
เอาแล้วจะได้ใบพันไหมเนี่ยวันเนี้ย
ได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นไง
กูต้องมาเล่นเกมอะไรแบบนี้ทำไมไม่ให้กูง่ายๆเลยวะ
ไม่ ถ้าได้ง่ายมันจะภูมิใจไหมล่ะ
ไม่เห็นแล้วนี่ไม่เห็นแล้วแค่นี้ก็ไม่เห็นแล้วครับ
ไม่ครับกูไม่เชื่อครับ
โอ้โหเกินไป
โอเคไหน กี่นิ้ว
สามนิ้ว
โอเคผ่าน
พูดเล่นสองนิ้ว
มาทีนี้ก้าวนั่งหันหันข้างมาทางนี้ก้าวดู เงินก็จะอยู่รอบแรกเงินน่ะก็จะอยู่อยู่ที่ต่อหน้าก้าวเลยอะก้าวจับอันนี้ไว้อุปกรณ์
ดูไม่ได้ไม่เห็น เออ
แล้วก็จับอันนี้ไว้อุปกรณ์
อ๋อนี่คืออุปกรณ์ตักเงินใส่นี้ใช่ไหมสี่สิบวิ
ใช่เขาก็จะกระจายเงินแป๊บหนึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยกูร้อนเงินนะกูร้อนเงิน
นะคะทุกคนแม่บอกไว้ว่า สี่สิบ วินาทีใช่ไหมเดี๋ยวเข้าที่
เออ
ระวัง
เออ
เริ่มไปเลยตักเลยนะคะเงินอยู่ต่อหน้าเยอะแยะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เยอะแล้ว <laughs> ก็ได้เยอะมากเลย
ไอ้กูได้เงินไหมวะเนี่ย
ได้แล้ว
เอาหยิบช่วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ห้ามห้ามห้ามค่อยๆตักถ้าค่อยๆตักมันจะได้เออค่อยๆส่วนขึ้นไป ส่วน เย้
เอาเหี้ยได้ไหมวะ
ได้เยอะเลย เออเออได้แล้วได้แล้วอย่าตีมันอย่าตีมัน
เฮ้ย
เขาแบบอ้าวคือได้ใบใหญ่แท้
เฮ้ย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 ได้แล้ววะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ย
เข้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้าทำไมไม่เอาแบงค์นี้วะนี่เอาแบงค์นี้ดู ค่อยๆตักสิ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
stop หยุดก่อน
ฮะ
อันนี้ก็คือ สี่สิบ วินาทีผ่านไปนั่นหมายถึงว่ามันเร็วมากเลย
อ้าว
งั้นแนนก็จะต่อเวลาให้เก้าอีก หนึ่ง นาทีโอเคไหม
โอเคครับ
เธอมีเวลาอีก ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นหนึ่ง
อ่า
สอง สาม เริ่ม ไปเลยครับ โอ้โห ได้เยอะมาก
โอ
รอบ้นี้ได้เยอะ เฮ้ยทำไมเอาแบงค์ใหญ่จังไปข้างๆด้วยนะ
เฮ้ย
ข้างหน้าหมดแล้วป้าคือได้หลายแถจาน
เฮ้ยเฮ้ย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
โอ้หมดแล้ว
พอแล้ว โอเค หมดเวลา อย่าเพิ่งเปิดตานะคะ เดี๋ยวเราไปดูเงินก้าวกันคุณ
ได้เท่าไหร่วะ
โอ้โห ได้ตังค์เยอะมากเลยนะคะ
มีใบพันมีใบพันไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มีใบพันไหมครับเฮ้ยมึงไปเอาอะไรครับเนี่ย
อ้าว
มึงไปเอาอะไรเนี่ยกูอยากรู้อ่ะ เฮ้ยมึงแกะอะไรเฮ้ย
เอาเอาลืมโกโก้
เฮ้ย
เฮ้ย ห้ามตักเงินเพิ่มนะ
เฮ้ยแนนอยู่ไหนครับแนนอยู่ไหน
นั่นอยู่ไหนนะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่กินเค้กเหรอเนี่ย
นั่นอยู่ไหนนะ
เฮ้ย แนนอยู่ไหนครับ ได้ยังครับทำไมเป็นเงียบๆเฮ้ยทำไมเงียบวะ เฮ้ยพูดสิเฮ้ย
เปิดตาได้ เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
อันนี้อันนี้เอามาซ่อนไว้ก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเอาเงินที่เก้าตักได้เดี๋ยวไปซ่อนไว้ก่อนนะคะ
เฮ้ย
อันนี้ไว้ก่อนนะคะแล้วเธอจะ
เมื่อกี้ไปทำอะไรมาเมื่อกี้
Happy birthday to you Happy birthday to you
เฮ้ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานก่อนนะคะ
วู้ เอามาดับเออ
เดี๋ยวเราไปรอลุ้นรางวัลที่เก้าได้ก่อนนะคะ ถือไว้ก่อนก็ได้
ขอบคุณครับ
แทนแทนแทน
เอ้าเฮ้ย
ดูใบพันดิเขาบอกว่าเงินอยู่ต่อหน้าอยู่ต่อหน้าตัวเองก็ออกดีหน้าตัวเอง
กูได้แต่ใบยี่สิบแล้วเนี่ย
ใช่เราไปรอลุ้นกันนะคะว่าเงินเก้าได้เท่าไหร่เอานับนับไปนับเงินรางวัลของเรานะคะโอ้โหเยอะมากได้กี่ล้านนะคะวันนี้
ได้ร้อยยี่สิบบาท ไม่เป็นไรก็
นี่คือแบงค์โตคุณทำไม่ได้
แค่ไหนก็ได้อะ
ได้ตั้งร้อยยี่สิบบาทต้องภูมิใจนะคะเนี่ยไหนโชว์ดิ
ได้ตั้งร้อยยี่สิบบาท หายากนะกว่าจะตักได้
โอ้โหได้แต่ใบเขียวนะคะทุกคนแต่ใบเทานางไม่เอื้อมเลยนะคะเนี่ย
วันนี้ก็เป็นวันเกิดของผมนะครับวันที่ยี่สิบสองเมษายนก็ขอบคุณแนนโนนะครับที่นี่ ซื้ออะไรมาให้เยอะแยะเลยก็ขอบคุณมากครับ
แล้วแนนก็อวยพรให้เก้ามีความสุขมากๆนะคะร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเป็นแฟนที่น่ารักของเขาแบบนี้ทุกๆๆๆปีจนแก่เฒ่าเลยเด้อ โอเคค่ะวันนี้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบาย